สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรอบจัดส่งนะคะ ก็ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวอย่างของรุ่นอะไรบ้างนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะมีตัวของ Lamy นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Lamy สี standard เป็นด้ามสีดำนะคะสองด้ามนี้เนี่ยทรงคล้ายกันเลยนะคะ แตกต่างกันถ้าเกิดสังเกตเห็นนะคะ อย่างตรงนี้จะมีช่องแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นรุ่นAll Star Black Color เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวที่มีแบบนี้คือปากกาหัวคอแรงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวเรียบแบบนี้เลยคือ Rollerball ปกตินะคะ ซึ่งเวลาที่เราสังเกตนะคะ ก็คือตัวที่เป็น Rollerball จะมี 1 ขีดคล้ายๆเครื่องหมายลบแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นกากบาทก็จะเป็นตัว Fountain Pen อันนี้เป็นแบรนด์ Lamy แท้นะคะ Made in เยอรมัน ก็ตัวด้ามของเขานะคะจะมีเขียนชื่อแบรนด์ Lamy ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะตัวด้าม ถ้าเกิดเป็นตัวหัว Rollerball นะคะ ก็จะใช้เป็นตัวน้ำหมึก M63 แบบนี้ ซึ่งหมึกในด้ามนะคะ เขาจะแถมมานะคะ เป็นตัวหมึกสีดำ เราก็สามารถที่จะซื้อหมึกสีน้ำเงินสีอื่นนะคะ ใส่ได้นะคะ Lamy ก็จะมีอยู่หลากหลายสี อันนี้จะเป็นตัวหัว Rollerball นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัวหัว Fountain Pen นะคะ ก็จะเป็นตัว ปากคอแร้งแบบนี้เลย นะคะ ซึ่งเวลาที่เราเลือกซื้อนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอาตัว หัวขนาดเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งที่เป็น M F นะคะ อันนี้จะเป็น F ก็คือประมาณ M ขนาดหัว 0.5 นะคะ ก็จะเป็นตัวขนาดที่นิยม ตัวนี้ที่เราจะมีตัววงแหวนที่เรากั้นไว้แบบนี้นะคะ เพื่อกันให้น้ำหมึกมันไหล เวลาที่เราจะใช้งานเราก็ถอดออกนะคะ แล้วก็หมุนหมึกให้มันเข้าล็อกพอดีนะคะ น้ำหมึกก็จะไหลใช้งานได้ปกติ อันนี้ยังเป็นด้ามใหม่อยู่นะคะ เห็นไหมคะ เวลาที่เราใส่ตรงนี้กันไว้เนี่ย หัวมันจะยังไม่เจาะนะคะ หัวหมึกนะคะ อันนี้ก็เป็นคอแรงสำหรับคนชอบหัวไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็เลือกซื้อเป็นตัว M 0.7 ได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว Lamy เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Limited นะคะ เขาเรียกว่าสีมารอนนะคะ เป็นรุ่น LX หัว Rollerball นะคะ ปกติแล้วเนี่ย LX นะคะ จะมาเป็นแบบนี้แพ็กเกจกล่องเขานะคะ จะเป็นตัวไซส์ทรงกระบอก สีตัวนี้สีสวยมาก แล้วก็ตัวของ Lamy ที่เป็น LX นะคะ ก็จะดู Executive กว่าตัวที่เป็น All Star ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นโลหะ นะคะ แล้วก็สีเดียวกันกับตัวด้าม แพ็กเกจกล่องเขาก็จะมาเป็นทรงกระบอกนะคะ ตัวนี้ก็ Made in เยอรมันเช่นเดียวกัน การทำชื่อนะคะแบบวิธีแบบนี้นะคะคือการทำชื่อแบบเลเซอร์ก็จะได้สีของตัวด้ามออกมาเป็นตัวสีประมาณนี้นะคะเป็นตัว ด้ามสีขาว นะคะ เลเซอร์แบบนี้นะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นหัว rollerball ถัดมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะเขาได้มาเป็นตัวกล่อง แบบนี้นะคะแต่ว่ามันไม่ใช่รุ่น LX นะคะซึ่งตัวนี้เป็นตัวรุ่น Special ก็คือว่า ปกติแล้ว LX นะคะตรงด้ามตรงแหนบของเขาตรงนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวด้ามนะคะซึ่งตัวนี้เป็นตัว All Star ที่เป็นตัว All Star Special ก็คือได้กล่องมาเป็นกล่องแบบ LX นะคะรุ่นนี้เป็นตัวรุ่นสีทองนะคะแล้วก็เราก็สามารถทำชื่อได้เช่นเดียวกันตัวนี้จะเป็นตัวด้ามลูกลื่น ก็จะมาลักษณะประมาณนี้ สวยงามนะคะ ลูกลื่นก็จะเป็นตัวแบบ กดอย่างนี้นะคะไม่มีปอกก็คือแหนบตัวนี้จะเป็นตัวแหนบดำรุ่น Special ของเขาก็คือAll Star Gold นะคะคลิปดำ ถัดมาจะเป็นตัวปากกา Cross นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Cross Century นะคะไซส์ slim สำหรับใครที่ต้องการปากกาที่เป็นตัวปากกาไซส์เรียวเล็กนะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นนิยมมากๆแล้วก็เป็นรุ่น Cross ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะคะก็ตรงนี้ก็จะมีตัวลายน้ำนะคะเราสามารถที่จะทำเลเซอร์ชื่อได้ประมาณนี้เลย ถัดมาจะเป็นแบรนด์ Artifact นะคะสำหรับ Artifact รุ่นนี้นะคะไซส์ขนาดกำลังพอดีมือน้ำหนักใช้ได้เลยนะคะก็จะเป็นตัว Metallica นะคะตรงนี้จะมีชื่อแบรนด์ติดอยู่เป็น Artifact แล้วก็ในส่วนของตรงแหนบของเขาก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ แบรนด์อยู่นี้การทำชื่อนะคะส่วนใหญ่แล้วมาตรฐานเนี่ยเขาจะทำประมาณนี้เพราะว่าเราจะเขียนด้วยมือขวานะคะ ประมาณนี้เลยนี้ตัวนี้นะคะพอดีลูกค้าใช้มือถนัดมือซ้ายนะคะเราก็จะออกแบบปากกาให้เขียนฝั่งนี้ ก็สวยงามนะคะ นะคะก็ชัดเจนเช่นเดียวกัน สำหรับใครมือขวาก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะคะตัวนี้เป็นตัวสี Rack Black ดำเงาอะไหล่ทองนะคะตัวนี้เป็นตัว Super Black นะคะก็เป็นสีดำทั้งด้ามอะไหล่สีดำแบบนี้เลย ถัดมานะคะก็จะเป็นตัว Artifact รุ่น Hallmark นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Hallmark สี Matte Black ดำโครมนะคะดำอะไหล่เงินแล้วก็ตัวนี้เป็นดำอะไหล่ทองนะคะสวยงาม ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนิยมของ Artifact นะคะแล้วก็ตามมาด้วย Artifact ที่เป็น Multifunction 3 in 1 นะคะตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะคะแล้วก็ สำหรับคนที่ชอบปากกาขนาดเล็ก พกพาง่ายนะคะ แล้วก็ใช้งานได้หลายหัว ตัวนี้จะมีดินสอ ปากกาน้ำเงิน แล้วก็ปากกาแดงนะคะ เปลี่ยนหมึกได้เติมไส้ได้นะคะ อันนี้ทำโลโก้ได้ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับตัวเซตนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว ชุดเซตสมุดนะคะของ Artifact ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกสีของปากกาได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสี blue ของ Iris นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสมุดไซส์ A6 นะคะ ทำชื่อออกมาได้สวยงาม ก็อันนี้ปากิน gift set นะคะสำหรับใครที่อยากให้ของขวัญ มาพร้อมปากกาพร้อมสมุดนะคะ ก็เป็นชุดของขวัญที่ ให้แล้วก็สามารถใช้งานได้เหมาะนะคะ สวยงามนะคะสำหรับตัวนี้ ก็ใครต้องการของขวัญที่เป็นปากกานะคะ ก็ลองสามารถเลือกชมได้ใน YouTube นะคะ ช่อง penbrandname นะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆนะคะ ปากการุ่นใหม่ๆ ก็สามารถกดติดตามกันได้นะคะ สำหรับคำถามนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ทางแอดมินทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Line แอดนะคะ แล้วก็ YouTube สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ